สวัสดีครับผมสวัสดีนะนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับพาทุกคนนะครับออกหมายตกปลานะครับผมวันนี้เราจะมาตามล่านะครับปลาสวายกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็มาตกที่หมายคลองงัวนะครับหรือคลองบ้านเบิกนะครับผม ก็หมายนี้ก็เป็นหมายที่ปลาสวาย ค่อนข้างจะมีตัวขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ หมายนี้ผมก็ได้ไป2ตัวแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับลองมาติดตามรับชมกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับทั้งหมด5คันนะครับก็ผมตีเป็นร้อยมาลัยนะครับเป็น4คันแล้วก็ตีเป็นตะกร้อ1คันนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า วันนี้ปลามันจะกินเหยื่อลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับก็ โอเคครับก็เดี๋ยวไปลุ้น พร้อมๆกันเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปครับลุ้นกันยาวๆครับผม ครับทุกคนครับจะให้ดูสภาพหมายนะครับผมนี่นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นโคกนะครับ เดินขึ้นมานะครับ ก็เป็น หมายที่ผมตกในวันนี้นะครับ นี่ครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับผม นี่ ลงเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด5คันนะครับผม ก็ เราก็จะอยู่นะครับใต้ต้นก้ามปูนะครับ ก็เป็นที่หลบแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะเจอของใหญ่จะโดนของใหญ่หรือเปล่า นะครับผมไปครับ โอเคครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับผม วิธี เกี่ยวเหยื่อ นะครับ ก็ เกี่ยวเป็นแบบร้อยมาลัยนะครับผม ร้อยมาลัยขนมปังเป็นฟาร์มเฮาส์นะครับ ก็ผมใช้แผ่นเดียวนะครับ ก็นี่นะครับผม ก็เป็นสายหน้านะครับสายหน้าเบ็ดเบอร์13นะครับเบ็ดเบอร์13ของโชกุนนะครับ สายเอ็นที่ใช้สายหน้าก็จะเป็นเบอร์ 40 นะครับผม เบอร์ 40 ก็ชิ่งอยู่ประมาณนี้ครับแขนหนึ่งนะครับผม แขนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธี เกี่ยวเหยื่อนะครับ แบบร้อยมาลัยนะครับ ก็ผมจะแบ่งนะครับผมเป็น4ชิ้นก็ได้5ชิ้นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมแบ่งเป็น5ชิ้นนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ มาซอยเป็นลูกเต๋านะครับ ก็ได้ประมาณ5ชิ้นนะครับ 4ชิ้นก็ได้5ชิ้นก็ได้นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ ก็เข็มร้อยมาลัยนะครับ นี่ครับผมเข็มร้อยมาลัยถ้าไม่มีก็อาใช้ลวดก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เป็นลวดนะครับ แต่พอดีว่าไปซื้อมานะครับนี่อันละ15 บาทนะครับผม ก็เกี่ยว เนี่ยครับทำตูดแบบนี้นะครับผมตำรวจตูดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ร้อยไปนะครับที่เนี่ยครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่นะฮะ ร้อยไปปุ๊บ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ร้อยเข้าไปครับ ฟาร์มเฮาส์เนื้อมันจะละเอียดนะครับ ปลาก็นิยมกินนะครับผม ร้อยเข้าไป ลูดลงมาประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าบางคนก็คือขี้เกียจตัดแบบนี้ก็ ตัดเป็น5ชิ้นแล้วก็พับเอาแล้วก็ ร้อยแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่เป็นชิ้นอย่างเงี้ยคือมันจะ ลงไปข้างล่างมันจะฟูแล้วมันจะลอยได้สวยกว่านะครับ ครับผม เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผมก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ นี่เบ็ดก็จะอยู่อย่างนี้ครับ เราก็ใช้เป็นลักษณะ ควงแบบนี้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะแน่นแล้วก็ไอตัวเบ็ดที่มันโผล่มาเมื่อกี้มันก็จะ ฝังลงที่ขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฉีดหัวเชื้อสักหน่อยนะครับผม ก็วันนี้นะครับใช้เป็นหัวเชื้อก็เป็นของเฮลบูบอยนะครับน้ำแดงนะครับผสมกับนมเนยนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ก็ ฉีดสักหน่อยครับผม ตกแต่งกลิ่นนะครับนี่ครับ นี่ฉีดไปประมาณนี้ นี่ครับ โอเคครับผม ครับประมาณนี้นะครับ มันพันสายนะครับ อุ้ยปลายี่สกครับ ปลายี่สกปลายี่สก นะครับผมนะ สวยงาม โอ้โห มันพันกันนะครับ โอ้โห สุดยอด มันพันกับคันนู้นนะครับ ดีผมอยู่คนเดียวด้วยครับผมนะครับ แกะก่อนนะครับ โอ้โห ยอด โอ้ น่าจะมี4 โล 5 โลครับผมนะ นี่ครับ <laughs> โอ้ ทุลักทุเลเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยว โอ้ ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผมพอดี เพิ่งกินข้าวนะครับ กินตอน 11:10 นะครับ โอ้ ดึงรอกแป๊ด <laughs> ผมกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะครับ กินข้าวเสร็จก็กำลังจะกินน้ำ <laughs> หรือไม่ได้กินน้ำเลยครับ เดี๋ยวให้ดูตัวปลาอีกทีนึงครับผม <laughs> โอเคครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับ เนี่ยครับผมนะครับ ก็เป็นยี่สกนะครับผม ยี่สก ยี่สกครับผม ก็ไซส์นี้นะครับ ก็ ผมว่าน่าจะมี 4-5 โลได้มั้งครับ แต่เมื่อกี้น้องอีกคนเขาแวะมาเห็นพอดี ก็เดินเข้ามาดูบอกน่าจะประมาณ 6 โลกว่านะ แต่ผมว่าไม่น่าถึงนะ น่าจะประมาณ 4-5 หรือเปล่าครับ เดี๋ยว <laughs> 4 โล 5 โลนะครับ แต่เกิน 3 โลแน่นอนครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านก็เดี๋ยวไปลองชั่งให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็กินเป็นร้อยมาลัยนะครับ ร้อยมาลัย แล้วก็ชิ่งก็อยู่ประมาณแขนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมฉีดหัวเชื้อนะครับ ก็เป็นเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงผสมกับนมเนยครีมนะครับผม ผสมกันนะครับผม กินนะครับ กินตอนประมาณ 11 โมงกับ รู้สึกจะ 11 โมง 10 นาทีได้นะครับ โอเคครับผม หมานครับ สุดยอดครับ โอเคครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานปลาของเราวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ ก็น่าจะหมดเวลากินแล้วนะครับผม ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะไปธุระต่อด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวดูไซส์ปลาครับ ครับผมนะครับ ก็สวยๆ สวยๆ เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปชั่งให้ดูที่บ้านอีกทีนะครับผมว่ากี่โลนะครับ เนี่ยครับ ปลายี่สกครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด <laughs> ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ